ลูกสาวหมอหลินถูกฝังใต้กุฏิพร้อมผ้าแดงแผ่นเล็ก ขุนเขียวจมน้ำคอตะกรุดสะกดวิญญาณ กระดูกไร้หัวในหีบผ้าแดงใครบางคนที่ หัว ยังหาไม่เจอ เอ็นนิกรพึมพำมีใครบางคนเอาหัวไปซ่อน หรือเก็บไว้ บูชา เหมือนของขลัง ผู้ใหญ่แดงหน้าซีดกว่าใครนิกรสังเกตว่ามือเขาสั่นจนจับไฟฉายแทบไม่อยู่ แต่ก่อนจะถามอะไรเสียงปึง ดังขึ้นด้านหลัง ยายมิ่งเป็นลมล้มคว่ำตัวสั่นพร่าพึมพำเพียงคำว่า เลือดท่วมศาลา เลือดท่วมศาลา ในคืนนั้นหลวงตาสวดมนต์หน้าหีบจนเลยเที่ยงคืนเนรนิกรเฝ้าอยู่ไม่ห่าง กระทั่งเผลอหลับไป เวลา 2:30แสงจะหลอดช่องหน้าต่างส่องลงบนหีบพอดีนิกรสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียง ครืด ครืด เหมือนมีใครลากอะไรหนักๆอยู่หน้าศาลา เขาค่อยๆเปิดประตู มองเห็นเงาร่างสูงสวมเสื้อคลุมดำแบกหีบผ้าแดงไว้บนบ่าแล้วก้าวลงจากศาลาอย่างรวดเร็วรอยเท้าแดงฉานเป็นทางยาวออกไปทางป่าตะเคียน เอ็นนิกรร้องไล่หลัง หยุดนะ นั่นของกลางนะ แต่เงานั้นไม่หันกลับ และเงียบกริบเหมือนไม่แตะพื้นดินรุ่งสางชาวบ้านพบรอยเลือดสดๆติดเป็นจุดเรียงไปจนถึงตอไม้ตะเคียนหลังวัดที่นั่น ไม่มีหีบไม่มีคนเหลือ